ความลี้ลับแห่งขุนเขา ออกเดินธุดงค์ครั้งแรกในชีวิต พระนมออกเดินทางจากจังหวัดร้อยเอ็ด มุ่งหน้าสู่จังหวัดกาฬสินธุ์ หากถามว่าท่านรู้ได้อย่างไรว่าจะต้องเดินทางไปทางไหน ก็ไม่สามารถจะชี้แจงได้ เพียงแต่อาศัยความรู้สึกลึกๆเป็นตัวชี้ทาง บางทีท่านเองก็รู้สึกงงๆเช่นกัน พอเดินทางไปถึงจังหวัดกาฬสินธุ์บริเวณอำเภอกุสินารายณ์ ท่านเองก็รู้สึกว่าตัวเองเหมือนกับรถยนต์ซึ่งใช้เวลาในการเดินทางห้าวัน พระหนุ่มคิดเปรียบเทียบไปว่าชีวิตของเราทุกคนก็เสมือนรถที่แล่นไปข้างหน้าอยู่ตลอดเวลาทุกนาที หากชีวิตขับเคลื่อนอยู่ไม่หยุดนิ่ง น้ำมันแห่งชีวิตก็จะค่อยๆหมดลงไปเรื่อยๆ ในขณะเดียวกัน คนทั่วไปก็มักจะหลงเพลิดเพลิน อยู่กับสิ่งล่อตาล่อใจภายนอกร่างกาย จนลืมนึกถึงคุณค่าของชีวิตที่มีอยู่ในขณะนั้นๆ โดยปกติแล้ว สิ่งไหนที่อยู่ใกล้ตัวเรา เรามักจะไม่เห็นคุณค่าของสิ่งนั้นมากนัก เหมือนกับขนตาที่อยู่ติดกับตา จึงทำให้เรามองไม่เห็นขนตาของตัวเอง ชีวิตของมนุษย์มีคุณค่าสูงส่งมากมายมหาศาล ตามความประพฤติที่ดีงามของตัวเอง ขึ้นอยู่กับว่าเราสามารถส่งเสริมคุณค่าให้กับตัวเราเองได้มากน้อยเพียงใด เราจึงจะสามารถใช้ชีวิตให้คุ้มค่ากับการที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ มนุษย์ที่จะมีคุณค่าได้ ก็ต้องสร้างตัวเองให้มีคุณค่า มีทั้งคุณค่าภายนอกและคุณค่าภายใน จึงจะเรียกว่า คุณค่าของความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ โดยการอาศัยวิธีฝึกตนเองให้มีศักยภาพที่สูงค่า โดยวิธีประพฤติปฏิบัติทั้งทางกายและทางจิต ให้มีศักยภาพเสมอกัน ก็จะเรียกว่า ศักยภาพของความเป็นมนุษย์ สมรรถภาพของรถยนต์ก็คล้ายๆกัน คือทนทานต่อสิ่งที่มากระทบได้นานและมั่นคงนั่นเอง เปรียบเหมือนรถบรรทุก การเดินธุดงค์ไปตามหาหลวงปู่มั่นก็เช่นเดียวกัน ต้องเดินลัดเลาะตัดไปตามเขาน้อยใหญ่ มองดูตัวเองก็ไม่ต่างกับรถบรรทุกของที่หนัก เพราะเวลาเดินไป ข้าวของต่างๆที่อยู่บนไหล่ของเรา และถ้ามีตัวเราอยู่ ความหนัก ความวิตกกังวลก็มีมากขึ้น เพราะเราไม่อยากแบกเอาของที่หนักไปด้วย แต่พอมานึกถึงประโยชน์ที่จะต้องใช้ ก็ต้องทนแบกต่อไป โดยเฉพาะการแบกขันธ์ห้าสุดแสนที่จะหนัก แต่ก็วางลงได้ยากมากๆเช่นกัน ในระยะเวลาประมาณวันที่สิบห้าของการออกเดินธุดงค์ พระหนุ่มก็เดินมุ่งหน้าไปยังอำเภอกุสินาราย จังหวัดกาฬสินธุ์ การเดินธุดงค์ไปเส้นทางภูพานในระยะนั้น ต้นไม้ใหญ่ๆก็ยังมีให้เห็นอยู่มากพอสมควร ในช่วงเวลากลางวันก็พอจะเห็นผู้คนที่ไปหาของป่าบ้าง แต่สำหรับเวลากลางคืน กลับเป็นสถานที่อันสงบเยือกเย็น ไม่มีแม้แต่เสียงนกร้อง แต่ในบางครั้งพอมีเสียงสัตว์ป่าร้องหาเพื่อน ก็ทำให้พระหนุ่มต้องหันไปมองซ้าย มองขวา แต่ก็พบเพียงแต่ต้นไม้ ถ้าเป็นช่วงเวลาข้างขึ้น ก็จะเห็นแต่เงาต้นไม้ใหญ่ ดูไปก็รู้สึกวังเวง เปล่าเปลี่ยวยิ่งนัก มีอยู่ค่ำคืนหนึ่ง ขณะที่พระหนุ่มกำลังเดินจงกรมอยู่นั้น ก็ปรากฏมีผู้เฒ่าชาย ดูลักษณะการพูดจาแล้ว เหมือนเป็นคนเผ่าภูไทย ซึ่งเป็นคนไทยเผ่าหนึ่งที่อาศัยอยู่บริเวณจังหวัดกาฬสินธุ์ จังหวัดอุดรธานี บริเวณอำเภอวังสามหมอ และจังหวัดสกลนคร อยู่แถวตามแนวเทือกเขาภูพาน อดีตเป็นพื้นที่สีแดง เดินตรงเข้ามาหาพระหนุ่ม แล้วเอ่ยถามว่า ท่านมาทำอะไรแถวนี้ พระหนุ่มตอบกลับไปว่า มาธุดงค์ปฏิบัติธรรม คนเผ่าภูไทยจึงถามต่อว่า ท่านมาคนเดียว ท่านไม่กลัวหรือ กลัวอะไรหรือโยม พระหนุ่มถามกลับ ก็ได้คำตอบว่า นักศึกษาเข้าป่ามาตายแถวนี้เยอะมาก ท่านจึงตอบว่า ไม่เป็นไรหรอกโยม ต่างคนต่างอยู่ เราไม่เบียดเบียนกัน อาตมาว่า ทางใครทางมันน่ะ อาตมาทำหน้าที่ของพระ นักศึกษาก็ทำหน้าที่ของนักศึกษา ผู้เฒ่าจึงถามอีกว่า ท่านไม่กลัวพวกคอมมิวนิสต์หรือ ไม่กลัวหรอกโยม เพราะเขาไม่ใช่โจร และเขาก็เป็นคนไทยเหมือนอาตมา เขายังมีความรู้มากอีกด้วย ศึกษาหาความรู้จากมหาวิทยาลัย คงจะเป็นคนที่มีเหตุผลพอสมควร พระหนุ่มชี้แจง แล้วผู้เฒ่าภูไทยคนนั้นพูดขึ้นว่า ท่านอยากได้ทรัพย์สมบัติไหม โยมเห็นอยู่ในถ้ำนั้นเยอะแยะเลย พระหนุ่มแกล้งตอบว่า อาตมาอยากได้สมบัติเหมือนกัน ที่อาตมามาเดินธุดงค์ครั้งนี้ ก็หวังจะได้สมบัติเอาไปไว้ใช้ไว้กิน ผู้เฒ่าจึงบอกว่า ถ้าท่านอยากได้ โยมจะพาไปเอาสมบัติ ย่ามของท่านไม่พอใส่หรอก แล้วเขาก็เดินนำหน้าพาไป ท่านก็เดินตามไป ผู้เฒ่าคนนั้นก็หันกลับมาดูแล้วพูดว่า อ้าว แล้วท่านไม่เอาอะไรไปใส่หรือ ผู้ออกธุดงค์จึงบอกว่า ไม่หรอกโยม อาตมาไปดูเฉยๆ อาตมาไม่อยากได้สมบัติที่เป็นสิ่งของ แล้วเขาก็ถามขึ้นว่า ท่านอยากได้สมบัติอะไร พระหนุ่มตอบว่า นิพพานสมบัติ รู้จักไหมโยม อาตมาออกธุดงค์เพื่อหานิพพานสมบัติของพระพุทธองค์ สมบัตินี้ไม่หนัก สมบัติที่หนักอาตมาไม่เอา โยมเก็บเอาไว้เองเถอะ ขณะที่เดินไป ผู้เฒ่าบอกว่า ผมปวดท้อง แกก็เดินหลบไปหลังพุ่มไม้ และหายตัวไปทันที พระหนุ่มก็ไม่เคยเห็นผู้เฒ่าผู้นั้นอีกเลย เมื่อเดินทางต่อไปจนถึงภูอธิษฐาน ซึ่งเป็นภูเขาลูกหนึ่งที่อยู่บนภูเขาภูพาน บริเวณยอดตรงกลาง มีหนองน้ำอยู่บนนั้น มีความกว้างใหญ่ประมาณสักสี่ไร่ หนองน้ำนี้จะมีสัตว์หลากหลายชนิด มาดื่มกินน้ำที่หนองน้ำแห่งนี้ โดยเฉพาะช่วงเวลาประมาณ สี่ถึงห้า โมงเย็น พระหนุ่มเดินทางมาเจอหนองน้ำนี้ด้วยความบังเอิญ ขณะที่เดินอยู่ เห็นโยมผู้เฒ่าอายุประมาณ เจ็ดสิบ ปี กำลังฟันไม้อยู่ ท่านจึงเข้าไปถามว่า โยม แถวนี้มีน้ำหรือไม่ โยมผู้เฒ่าคนนั้นก็ชี้ไปทางทิศเหนือ ท่านก็เลยเดินตามไปตามทางที่โยมเขาชี้บอก พอได้น้ำแล้ว ขากลับขึ้นมา คิดว่าจะถามทางเดินกลับสักหน่อย แต่ไม่รู้โยมหายไปไหนเสียแล้ว และไม่เห็นแม้แต่รอยตัดไม้ ท่านก็เลยขอบคุณเขาตรงนั้น แล้วออกเดินทางต่อไป ปรากฏว่าหลงติดอยู่ในเขาภูพาน เดินวนไปวนมาอยู่สิบวัน จึงตั้งจิตอธิษฐานว่า ถ้าอาตมามีบุญจะได้บำรุงส่งเสริมพระพุทธศาสนาต่อไป ก็ขอให้เจอทางเดินทางออกจากที่ตรงนี้ เพื่อไปให้ถึงหลวงปู่มั่นด้วยเถิด เมื่ออธิษฐานจิตจบแล้ว ก็เดินมาเจอทางใหม่ที่อยู่ใกล้กันนิดเดียว นับว่าเป็นเรื่องอัศจรรย์อย่างยิ่ง การเดินทางในป่านั้น จิตคิดไปเรื่องอื่นไม่ได้ เพียงแค่ได้น้ำดื่มแล้วดีใจก็ถูกลงโทษเสียแล้ว เมื่อเดินออกจากภูพานไปได้เจ็ดวัน พระหนุ่มจึงไปถึงวัดของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต วัดป่าสุทธาวาส อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร เพื่อพิสูจน์ว่าหลวงปู่มั่นมีตัวตนจริงหรือไม่ จะได้รู้ว่าตัวเองเป็นคนบ้าหรือเปล่า ซึ่งเมื่อได้เห็นภาพถ่ายหลวงปู่มั่นที่วัด ก็ทำให้พระหนุ่มปิติใจอย่างยิ่ง เพราะเป็นรูปที่เหมือนหลวงปู่มั่นที่มาสอนกรรมฐานให้ท่านในนิมิตนั่นเอง พอตกตอนกลางคืน พระหนุ่มเดินจงกรมอยู่ในป่า ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา ก็นั่งสมาธิต่อ พอนั่งไปได้สักสิบนาที รู้สึกเหมือนมีลมพัดมาที่มือประมาณ สี่ถึงห้า ครั้ง ดังมีคนมาเป่าลมใส่มืออย่างตั้งใจ และเสียงดังมากขึ้น ท่านจึงลืมตาขึ้นมา เพราะคิดว่ามีพระมาเรียก แต่ภาพที่ปรากฏนั้น คืองูหลายตัวกำลังชูหัวขึ้นเต็มไปหมดอยู่ข้างหน้า ลำตัวใหญ่ประมาณเท่ากระป๋องนม ลักษณะตัวสีดำขลับ ยาวประมาณหนึ่งวา พระหนุ่มรู้สึกตกใจเล็กน้อยแล้วพูดว่า จะมาฟังธรรมหรือ งูก็ส่ายหัวไปมา พระหนุ่มจึงพูดว่า ขออภัยที่มานั่งขวางทางเดินของพวกท่าน งูจึงผงกหัวเป็นการตอบรับ พระหนุ่มจึงขยับออกจากที่เดิมออกไปประมาณหนึ่งวา แล้วพูดกับเหล่าอสรพิษว่า อาตมาขอนั่งอยู่ตรงนี้ก็แล้วกัน ขวางทางไหม คราวนี้พวกมันไม่ผงกหัว แต่มันคอยจ้องมองพระหนุ่ม ไม่ยอมขยับไปไหน พระหนุ่มจึงบอกว่า เดี๋ยวอาตมาจะเทศให้ฟัง ว่าแล้วท่านก็พูดธรรมะให้ฝูงงูฟัง เทศได้สักสิบนาที งูก็ค่อยๆนอนราบกับพื้น พระหนุ่มจึงพูดว่า คนที่ชอบนอนฟังเทศ ตายแล้วไปเกิดเป็นงูห้าร้อยชาติ พวกมันต่างก็พากันยกหัวขึ้น แต่เพียงสักพักเดียว มันก็หัวลงราบกับพื้นเหมือนเดิมอีก โดยปกติแล้ว พอตกกลางคืน เมื่อเวลาเดินจงกรม พระหนุ่มจะจุดเทียนเล่มใหญ่ ตั้งไว้ทางเดินจงกรม ทั้งด้านหัวและท้าย ถ้าครั้งใดมีเทียนเล่มเดียว ก็จุดเล่มเดียว ถ้าเทียนขนาดเท่ากับเทียนจำนำพรรษา ก็สามารถทำให้สว่าง มองเห็นชัดเจนได้ พระหนุ่มคิดว่า คนที่ชอบนอนฟังธรรม และมักสลึมสลือเวลาฟังธรรม อดีตชาติคงเคยเป็นงูมาเกิดแน่นอน ขณะที่พระหนุ่มพูดธรรมะให้งูฟัง สังเกตว่างูหลับ ท่านจึงนั่งสมาธิเทศอีกสักพักหนึ่ง แล้วนั่งสมาธิต่อไปอีกประมาณสามชั่วโมง พอลืมตามาปรากฏว่างูหายไปไหนหมดแล้ว ทำให้ท่านรู้สึกแปลกใจธรรมชาติของสัตว์ป่า บางครั้งเหมือนมันจะรู้เรื่อง บางครั้งเหมือนมันจะไม่รู้เรื่อง แต่ก็เป็นเรื่องธรรมดาของสัตว์ เพราะจะเอาอะไรแน่นอนไม่ได้ ขึ้นอยู่กับความรู้สึกสัญชาตญาณของมัน